อ้นสราวุธโพสต์สวนกระแส เป็นดราม่าร้อนที่ดังไกลไปถึงเกาหลีเลยล่ะค่ะสำหรับกระแสการแบนลูกหนังศรีรตา ลูกสาวของอดีตนักแสดงชื่อดังอย่างตัวสรัญยูวงกระจ่าง ที่กำลังจะได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปของประเทศเกาหลีใต้เพราะหลังจากที่มีข่าวเตรียมเดบิวต์ชาวเน็ตหลายคนก็ออกมาเรียกร้อง และเกิดกระแสการแบน แต่ล่าสุดนักแสดงหนุ่มอ้นสราวุธก็ได้ออกมาโพสต์สวนกระแสเพราะได้ออกมาโพสต์ภาพที่กำลังติดตามอินสตาแกรมของลูกหนัง พร้อมข้อความ support และอยู่เคียงข้างลูกหนังจะว่ายังไงบ้างนั้นมาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ พ่อของเธอรักประเทศบ้านเกิดของเรา พ่อของเธอรักเธอ ฉันรักพ่อของเธอ และรักประเทศบ้านเกิดของเรา ฉันอยู่เคียงข้างเธอ ซึ่งนักแสดงสาวท็อปดารณีนุชก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าน่ารักที่สุดท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าดีใจที่ได้ติดตามพี่ หนูยังคิดเลยว่าจะมีดาราคนไหนออกมาปกป้องน้องไหม เสียงของพวกพี่ดังกว่าอยากให้ดาราหลายๆคนทำอย่างพี่บ้าง เรียกได้ว่าโพสต์นี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่นเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนก็ดีใจที่มีคนบันเทิงกล้าออกมาโพสต์สวนกระแสและออกมาประกาศตัวยืนยันเคียงข้าง และสนับสนุนลูกหนังแบบนี้ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ต้องแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันเนาะแต่สุดท้ายแล้วสาวลูกหนังจะได้เดบิวต์เป็นนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปไหม ก็ต้องรอให้ทางค่ายที่เกาหลีเป็นคนตัดสินใจค่ะ เพราะเรื่องนี้ค่ายต้องเป็นคนตัดสินใจ ซึ่งตอนนี้เองทางประเทศเกาหลีก็มีการนำเสนอข่าวประเด็นนี้แล้วเช่นเดียวกัน ซึ่งก็ทำได้ละเอียดไม่แพ้กับสื่อไทยเลยล่ะค่ะ พอได้นำเสนอตั้งแต่ต้นเลยว่าทำไมแฟนไทยบางกลุ่มถึงต่อต้าน และไม่อยากให้เธอเดบิวต์